ดิฉันนางทองเม็ดพรหมพิทักษ์นะคะ เป็นสมาชิกอบตหมู่ที่สามแล้วก็เป็นรองประธานสภานะคะ ได้มีโครงการนะคะลดต้นทุนการผลิตนะคะ ก็เป็นโครงการที่ดีนะคะ ที่รับเครื่องหยอดมาจาก พอเจริญช่างคิดนะคะ ที่เอามาในครั้งนี้ นาข้าว หอมมะลิค่ะ ข้าวหอมมะลิก็ มีคนไปถามบอกว่าใช้เครื่องหยอดข้าวหรือหว่านเอง ดิฉันก็บอกว่าใช้เครื่องหยอดนะคะ ใช้กี่กิโล บอกใช้สิบกิโล เอ้าสิบข้าวสิบกิโลเนี่ยทำไมถึงหนา เพราะว่าสามสิบกิโลเนี่ยเราหว่านแล้วก็หนานะคะ แต่เราใช้เครื่องหยอดอันนี้นะคะสิบกิโลนะคะ ก็หนาเท่ากับ สามสิบกิโลนะคะ ส่วนข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะสี่หรือห้ากิโลต่อไร่นะคะ เอาออกมาแล้วเนี่ย ดิฉันจะได้ เกือบร้อยถังนะคะ เพราะว่าข้าวตรงนี้ห่างมากแล้วก็แตกกอ ร้อยถังนะคะ อ่า อันนี้คิดคิดแบบว่าง่ายๆนะคะ แล้วก็ดูจากการที่รถเกี่ยวนะคะ ปีนี้เอาปุ๋ยมานะคะ เหลือ อีกบอกว่า โอ้ไม่เปลืองปุ๋ยค่ะเพราะข้าวเราเนี่ยดูแล้วมันมันไม่ติดกันแล้วก็เป็นร่อง
ครับ
แล้วก็ทำให้ระบายอากาศได้ แล้วจะทำให้ข้าวไม่เป็นเพี้ยนะคะ
ครับถ้าเปรียบเทียบกับนาหว่านกับนาหยอดนะครับประหยัดปุ๋ยนะครับปีที่แล้วที่เราทำไว้
ประหยัดค่ะ ประหยัดมาก
เยอะไหมครับ
ค่ะ ก็ครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ
อืม
นาหยอดเนี่ยเพราะ เหมือนกับไม่สิ้นเปลืองปุ๋ย แล้วก็ส่วนนาหว่านเนี่ยเหมือนกับข้าวเนี่ยต้องการอาหารเยอะกว่ากันอีก นะคะ ตอนนี้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ ปอเจริญช่างคิดนะคะ ของเขาเนี่ยดีค่ะ มีมาตรฐานแล้วก็ใช้ได้ นะคะ ปรากฏว่า ได้ผลนะคะ เกินคาดหนึ่งการลดต้นทุนเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ แล้วก็ประหยัดไปอีก อ่าสองการใส่ปุ๋ยนะคะ ก็เราจะไม่ได้ใส่เหมือนไอเรา สามสิบกิโลต่อไร่น่ะ เออต้องใส่ปุ๋ยมากแต่อันนี้ไม่ต้องค่ะ ก็อยากแนะนำนะคะ เราทำเนี่ยค้นคิดแล้วก็หาวิธีว่าเราจะลดต้นทุน ผลผลิตเราได้ยังไง แล้วก็เพิ่มราคา อ่ามูลค่าของข้าวเราเนี่ยได้ยังไงมั่ง ถ้าเราทำข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เราก็ เอ่อใช้เครื่องหยอดนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะลดต้นทุน แต่ผลผลิตเราจะเพิ่ม
ผมรองอนุชาเจริญสุขรองนายกอบตโคกใหญ่หอเทพ เอ่ออยู่อำเภอบ้านหมอตำบลหอเทพหมู่ที่สาม จังหวัดสระบุรี ปีนี้ทำนาทั้งหมดสามร้อยไร่ฮะ เอ่อเป็นพันธุ์หอมปทุม ปทุมธานีหนึ่งที่เขาเรียกกันทั่วๆไปปีนี้ใช้เครื่องหยอดของเอ่อพรเจริญ ช่างคิด เอ่อเจ็ดแถวครับครับปีนี้ก็คือ เรามาทดลองหยอดดูฮะใช้เมล็ดพันธุ์ค่อนข้างต่ำมีหยอดไว้ประมาณ สามกิโลครึ่งกับ ห้ากิโล ปีนี้เป็นปีแรกครับที่ทดลองใช้เครื่องหยอด ข้าวดู ปกติเราจะทำนาหว่านน้ำตม ผลที่ได้ก็คือค่อนข้างประสบความสำเร็จมากที่สุดเลย เพราะดูแล้วผลผลิตสูงก็คือ หลังจากการเราเตรียมดินแล้วเนี่ยเราก็หยอด เมล็ดพันธุ์หยอดเมล็ดพันธุ์เสร็จเราก็ฉีดยาคุมเลยฝนตกมาก็ข้าวก็ขึ้นวัชพืชก็ไม่มีขึ้นเลย ปริมาณยาคุมก็คืออัตราขวดหนึ่งได้อยู่ประมาณ สองถึงสาม ไร่ ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยนาระหว่างนาหว่านกับนาหยอดเนี่ยนาหยอดเราสามารถหยอดปุ๋ยรองพื้นได้ด้วย ข้าวขึ้นมาจะเขียวสวยและแตกกอไวถึงเราจะหยอดแค่ สามกิโลหรือว่าห้ากิโลเนี่ยการแตกกอค่อนข้างสูง ไปเสร็จแล้วผมใส่ปุ๋ยสองรอบสามสิบห้ากิโลต่อไร่ แต่ผลผลิตก็ไม่ต่ำกว่าเกวียนแน่นอน ดูแลรักษาเนี่ยง่ายมากเลยการดูแลรักษาคือข้าวมีช่องว่างแสง มีแสงแสงแดดส่องลง เอ่อเพี้ยหรือหนอนเนี่ยถือว่าน้อยนะ เอ่อระหว่างนาหว่านกับนาหยอดเนี่ยนะฮะนาหว่านเนี่ยเราต้องทำเทือกต้องใช้เมล็ดพันธุ์ค่อนข้างสูง แล้วนาหยอดเนี่ยเราใช้เมล็ดพันธุ์แค่ห้ากิโลเนี่ยผมคิดว่า ยังในครึ่งต่อครึ่งเลย การการเอ่อใช้เมล็ดพันธุ์นะฮะ แล้วก็ต้นทุนการผลิตเนี่ยครึ่งต่อครึ่งครึ่งกว่าด้วยซ้ำ ซึ่งประหยัดประหยัดค่อนข้างสูงเอ่อตัวเครื่องหยอดปัจจุบันนี้นะฮะใช้ง่ายคือ